ก็ขอฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดการคนที่เป็นภัยหรือคนที่กลัดกร่อนนะครับหมิ่น ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับให้จัดการให้เร็วและเด็ดขาดถ้าไม่งั้นประชาชนเขาต้องออกมาทำเองอย่างเช่นที่สปปสไปปะทะกับกลุ่มของเอ่อไอเด็กนรกตะวันนะครับ รวมไปถึง ถ้าตำรวจไม่ทำอะไรหรือใครไม่สามารถปกป้องทูลกระหม่อมอาจารย์ของเอ่อในร้อยจปรนะครับ มันก็เป็นเหตุให้ในร้อยจปรเขาเริ่มขยับนะครับที่จะออกมาทำอะไร เพื่อปกป้องทูลกระหม่อมอาจารย์ของเขา เจ้าหน้าที่จะทำเป็นเล่นเป็นหัวไปทุกวันทุกวี่ เช้าชามเย็นถ้วยไม่ได้แล้วนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันมันแรงขึ้น ผมไม่รู้ว่าจากผลจากการที่พรรคก้าวไกลและก็ เอ่อ นายกรถแห่ นายพิธาโดนคดีแล้วข้างหน้าอาจจะถึงขั้นมีการยุบพงยุบพรรคหรืออาจจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองอะไรด้วยก็ไม่รู้ ผลมันก็เลยทำให้มีการเคลื่อนไหวที่แรงขึ้นหรือเปล่า โดยมีพรรคหรือบุคคลหรือว่า นายพิธาเองอยู่เบื้องหลังกลุ่มคนพวกนี้หรือเปล่าพวกเด็กปัญญาอ่อนที่หัวอ่อนโง่เชื่อตามไอ้พวกพวกเนี้ย หรือเด็กที่ไม่ได้โง่แต่ว่าฉลาดน้อย หลงมีความคิดอุดมการณ์อะไรแบบเสรีประชาธิปไตยภราดรภาพความเสมอภาคอะไรแบบสุดโต่งไม่เข้าใจความจริงของโลกเนี่ย ไม่เข้าใจเหตุผลความถูกต้องของโลกเนี่ยออกมาทำอะไรแบบนี้ให้แรงขึ้นหรือไม่ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องจัดการให้แรงให้เร็วให้เด็ดขาดแล้ว แรงเร็วและเด็ดขาดความเด็ดขาดต้องมีถ้าไม่งั้นต่อไปจะมีเฮเยอะ คนหลายคนที่ดูแล้วไม่น่าที่จะมายุ่งกับการเมือง อย่างเช่นพ่อปู่ฤาษีอะไรเนี่ยมหามุนีก็ยังออกมาทนไม่ไหวนะครับกับการล่วงละเมิดจาบจ้วงสถาบันนะครับ รวมทั้งอดีตมือปราบตำรวจท่านอะไร เออดันจำชื่อไม่ได้ก็ยังจะว่ายังจะลงถนนเลยคือคนมันจะไม่ไหวนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไร ประชาชนหรือทหารเขาจะทำเองเอานะครับสวัสดีครับ